หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า AEC มาบ้างแล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่รู้ว่า AEC คืออะไร มีผลกระทบอะไรกับประเทศไทย และมีผลกระทบอะไรกับเรา แล้วเราควรจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อย่างไร AEC หรือ ASEAN Economic Community หมายถึงการรวมตัวทางเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ โดยแต่ละประเทศก็เหมือนกับมนุษย์แต่ละคนที่มีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป เช่น บรูไนถนัดด้านธุรกิจน้ำมัน กัมพูชาถนัดการทำสิ่งทอและเสื้อผ้า อินโดนีเซียมีถ่านหินเยอะ ซึ่งใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย รวมถึงใช้ผลิตไฟฟ้า ลาวถนัดการทำเหมืองแร่ มาเลเซียโดดเด่นด้านธุรกิจโฆษณา พม่ามีป่าไม้เป็นจำนวนมาก ฟิลิปปินส์เด่นด้านธุรกิจการศึกษา สิงคโปร์ถนัดด้านการค้าปลีกคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ ไทยมีจุดเด่นด้านเกษตรกรรม เวียดนามโดดเด่นด้านการโรงแรมและรีสอร์ท แต่หากมีการรวมกลุ่มกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้เข้มแข็งเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ และประชาคมอาเซียนก็เกิดขึ้นด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ ส่วน AEC ก็คือหนึ่งในข้อตกลงว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจ โดยมีเป้าหมายคือ 1. การเป็นภูมิภาคที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่เท่าเทียมกัน 2. การเป็นภูมิภาคที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูง 3. การเป็นตลาดเดียวและเขตการผลิตเดียว ด้วยประชากรของทั้ง 10 ประเทศรวมกัน จะเท่ากับ 590 ล้านคน ซึ่งเยอะเป็นอันดับ 3 ของโลก มากกว่าสหภาพยุโรปหรือ EU เสียอีก 4. เพื่อประสานตัวให้เข้ากับเศรษฐกิจทั่วโลก และเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย AEC จึงมีกลยุทธ์หลักๆ ดังนี้ 1. เปิดเสรีการค้าโดยการยกเลิกภาษี ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างโทรศัพท์มือถือ เราอาจจะได้เห็นยี่ห้อใหม่ๆ จากประเทศอื่นในอาเซียนมากขึ้น และราคาของต่างชาติก็อาจจะถูกลงด้วย เพราะไร้ภาษี 2. เปิดเสรีบริการทำให้การให้บริการแบบไร้พรมแดนเป็นไปได้ 3. แรงงานฝีมือสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรีทำให้เราอาจจะได้เห็นชาวต่างชาติมาทำงานในประเทศของเรามากขึ้น ขณะเดียวกันเราก็สามารถออกไปทำงานที่ชาติอื่นในอาเซียนได้ง่ายขึ้นเช่นกัน 4. เปิดเสรีการลงทุนทำให้สามารถลงทุนในชาติอื่นๆได้ง่ายขึ้น 5. เปิดเสรีการเคลื่อนย้ายเงินทุน จากที่กล่าวมาทั้งหมดเห็นได้ชัดว่า AEC ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของเรา และทุกการเปลี่ยนแปลงล้วนมีสองด้านเสมอ บางคนมองว่าเป็นโอกาส บางคนก็มองเป็นความเสี่ยง ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราพร้อมหรือยังที่จะรับมือกับความเสี่ยงหรือโอกาสในครั้งนี้ มาร่วมเตรียมความพร้อมกันได้ในงาน Transform Media and Advertising Business in AEC วันที่ 8 ตุลาคม 2555 สนใจข้อมูลเพิ่มเติม www.springnewstv.tv